ค่ะก็ขอสวัสดีนะคะท่านผู้ชมแฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้ก็เป็นวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะ ซึ่งวันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมมาตามต่อนะคะ ความฝันของปู่ขอนแก่นนะคะ ก็สำหรับเลขสูตรนะคะแอดก็นำเสนอไปแล้วนะคะของปู่นะคะแต่ว่าวันนี้ก็จะมาตามความฝันนะคะได้ข่าวว่าปู่ฝันดีนะคะก็เลยตีเป็นตัวเลขให้แล้วนะคะงวดนี้อาจมีลุ้นต่อก็ได้นะคะ ค่ะก่อนที่จะไปพูดคุยกับปู่นะคะแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะฝากกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะและที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆคลิปเด็ดๆจากละออง channel นะคะเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับปู่พร้อมกันเลยค่ะ ค่ะกราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
อ๋อเจริญพรเจริญเป็นไปยังไงแต่ออกไม่สบายดีขายดียังก็ไป
เออเป็นหวัดอยู่เลยค่ะปู่ยังไม่หายเจ้าค่ะ
เออเป็นหวัดมันก็ไม่เท่าไหร่หรอกกินยงกินยาที่ที่ดีเขาเช่นมันก็จะนอนพักผ่อนก็หายนั่นแหละหวัดมันไม่
ค่ะปู่
อะไรหรอก อากาศเปลี่ยนแปลงฝนตกมันก็เป็นไปมั่วหมดแล้วคนนั่นน่ะ
โอ้ยฝนก็ตกค่ะปู่เมื่อคืนไปกรีดยางฝนตกโดนฝนอีกค่ะ
มันลงไปไอ้ลงไปทางใต้นั่นแหละลงไปทางอีสานใต้นั่นแหละลงไปทางบุรีรัมย์ศรีสะเกษตรงนั้นด้านเดินอองนั่นฝนฟ้าหลวงปู่
อ๋อ ค่ะ
ท้องฟ้าโล่งและแดดออกแล้ว
โอ้ยทางนี้เดี๋ยวแดดออกเดี๋ยวมืดฝนค่ะปู่
เออแดดออกแล้วมืดฝนแต่มันก็
ค่ะ
เอ๊ะก็ยัง ยังไงอ่ะ
ค่ะวันนี้ก็จะมาตามความฝันต่อค่ะปู่ฝันดีหรือยังเจ้าคะปู่
ก็ ฝัน อ้าวฝันฝันวันพระน้อยนะ แปดค่ำมันก็น้อยเนาะทั้งนี้เขาเรียก
อ๋อ ค่ะปู่
ฝันแปดค่ำหลวงปู่ก็ฝันเห็นโยมแม่หลวงปู่นี่แหละที่ท่านตายไป ไม่ใช่ว่า
อ๋อ
สี่สามสิบสี่สิบปีแล้วเราเคยพูดให้โยมเราฟังอยู่
ค่ะปู่
ท่านมา เอาปลาเน่า ปลาสร้อยปลาสร้อยบ้านโยมเราคงจะมีนะปลาสร้อยนะตามเขื่อนตามอะไรเนาะเขื่อนขนาดมอนเนี่ยเนาะ
ค่ะ ปลาซิวปลาสร้อยตัวเล็กๆเนาะปู่
ปลาขาวสร้อยปลาขาวสร้อย ตัวตัวใหญ่ก็มีปลาขาวสร้อย
อ๋อค่ะค่ะ
เออ แต่มันเป็นปลาเน่าจะเอาใส่ถุงพลาสติกไหม
อ๋อค่ะปู่
ถุงหูหิ้วถุงถุงหูหิ้วบ้านเรานี่แหละแต่ว่าก็ไม่ไม่เอาไม่มาไม่มากหรอกแต่ถือมาก็มาวางไว้ หลวงปู่ว่าจะถามแกว่าแกมาทำอะไร ไม่รู้แหละแต่ว่า แกก็ไม่พูดจาอะไรมาวางไว้ว่านี่เอาอันนี้นั่นนี่ปลาใช่ป่ะ
อ๋อค่ะ
หลวงปู่ก็ไปดูใกล้มันมันปลาเน่ามันจะ
เอาปลาเน่ามาให้เนาะปู่
ยัง แล้วจะไปกินได้ยังไงแล้วก็จะถามแกละแกไปยังไงมายังไงมาจากไหนว่าจะถามอยู่ผมว่าจะถามแกก็เอาวางไว้
อืม อ๋อ
ตรงแค่ไม้ไผ่แล้ว
ค่ะ
แล้วเขาก็เดินไป เขาเดินไปเฉยนะวางไว้แล้วแกก็บอกกันเด้อเด้อปลาแกบอก
อืม ค่ะเอาปลาเน่ามาให้เนาะ
เอาปลาเน่าอ้าวมันยังไงอ่ะหลวงปู่ก็ ฝันฝันตอนเช้าแล้วเราประมาณจะ พอรู้สึกตัวก็ ตื่นขึ้นมาก็ทำไปทำวัดเลยยังลองตีสามตีสี่เนี่ย
ค่ะ
มันยังไงฝันไม่เคยฝันยังแกนานแล้วจะเอาปลาเน่ามาให้ยังไง
อืม ค่ะปู่
หรือเป็นแบบไหนไม่ได้ฝัน ยาวหรอกฝันสั้นแค่นั้นแหละฝัน
อ๋อ เอาปลาเน่ามาให้เนาะ
อืมปลาเน่าหลวงปู่เราก็ปลาเน่าแต่เป็นหวยก็แปดหนึ่งอะไรปลาเน่าจะเป็นอะไร
อ๋อค่ะปู่
หรือจะเป็นหรือจะเป็นแล้วแต่
ปลาก็แปดเนาะปู่เนาะ
แต่คนจะแปลนะบางคนอาจจะแปลว่าแปดศูนย์ก็ได้แล้วแต่ละหลวงปู่ก็คิดเอาแค่นั้นละเน่าก็เป็นหนึ่งปลาก็เป็นแปดก็ไม่เป็นอะไรอ่ะ
ค่ะ เน่า เน่าก็หนึ่งปลาก็แปดเนาะปู่เนาะ
อืม
อืม
หรือจะเป็นบางคนเนี่ยไปเก้าหนึ่งมาหลวงปู่เก้าหนึ่งก็ให้แกก็คนแก่
แกก็เก้า
เออคนแก่เนาะแกก็ เอาเพื่อเผื่อมัน ใครชอบเจ็ดก็เจ็ดหนึ่งใครชอบแปดก็แปดหนึ่งใครก็ชอบเก้าก็เก้าหนึ่งไปแบบนั้นโยมมอง แต่ว่า
อ๋อค่ะ
ไอ เราเผื่อไว้
เจ็ดหนึ่งอันนี้กันกันไว้เนาะปู่เจ็ดหนึ่งกับเก้าหนึ่งเนาะปู่
ที่จริงปลามันก็เป็นแปดนั่นแหละ ขี้ปลามันก็เป็นแปดนั่นแหละ
อ๋อ
ตามความหมายมันน่ะ
ค่ะ
ปลามันน่ะมันก็เป็นแปดอ่ะ
ปลาก็แปดเน่าก็หนึ่ง
เน่ามันก็เป็นหนึ่ง เน่าน่ะ เน่ามันก็เป็นหนึ่งแล้วผมก็เลยตีแล้วแค่แปดหนึ่งกับแปดศูนย์แค่นั้นเดี๋ยวลองเลยก็ว่าพอเก้าหนึ่งอะไรก็มันก็แล้วแต่โยมเขาจะแปลไปเนาะ
ค่ะ แปดศูนย์ด้วยเนาะปู่เพราะว่า ปลาตายก็น่าจะเป็นศูนย์นั่นแหละ
เออ เอาแค่ เอาแค่แปดหนึ่งกับแปดศูนย์เนี่ยโยมลอง
ค่ะ เน้นแปดหนึ่งกับแปดศูนย์เนาะปู่
เพราะว่า ก็แค่นั้นนะเนี่ยนะปลาเน่านะมันเลยเป็นจะเป็นหวยไหมล่ะเดี๋ยวเราพูดว่าอะไร
ค่ะ นี่
ปลาเน่านั่นก็แปด
ค่ะอันนี้คือตัวกัน
ไอ้แต่ตอนแต่แต่ท่านเสียเนี่ยอายุหกสิบสองปี
อ๋อตัวกัน
อายุนะอายุโยมแม่ของปู่นะ
เอออายุโยมแม่เนาะ
ท่านเสียท่านอายุท่านอายุหกสิบสองปี
อายุ
หกสิบสองบางคนโยมเขาอาจจะถามอายุ
อายุ ตอนเสีย
ท่านเสียอายุเท่าไหร่เนี่ยหกสิบสองปี
อายุตอนเสียหกสิบสองเนาะปู่เนาะ
เออหกสิบสอง
ค่ะ
บางคนก็ว่าหกกับเก้าตัวเดียวกันบางคนก็ว่าไปอีกเนาะโยมเราไม่อยากแปลหลายตัวเนาะ
อ๋อค่ะ
เออ
ก็แล้วแต่เอฟ
เออบางทีก็
ซี เขาจะแปลเอาเนาะปู่ แล้วแต่เขาจะชอบ
มันก็มันจะมันจะแปลยังไงเราปลาเน่าก็แปลแค่ได้แค่แปดหนึ่งแปดศูนย์แค่แค่แปลเป็นตัวไหนอ่ะ
ค่ะ ต้องใช่แปดหนึ่งแปดศูนย์นั่นแหละปู่
แต่แต่ถ้าพูด ถ้าพูดถึง อายุท่านก็หกสิบสองปีแค่นั้นแหละ
ค่ะ
นี่ก็ไม่ไม่ใช่สามตัวแปดหนึ่งแปดสองหกก็อายุท่านก็หกสิบสองหกกับเก้าตัวเดียวกันก็แล้วแต่ละหลวงปู่ก็แปลตามอายุละ
ค่ะ
เออก็มันก็มันก็ อันแค่นั้นก็แปลก็ได้แค่นี้มันมันสั้นๆมันจะไม่แปลยังไง
อ๋อค่ะ
จะเป็น แต่เรามาวางไว้ถ้าเราเดินไปเฉยหลวงปู่ว่าจะถามอยู่โยมแม่มายังไงมาจากไหนว่าจะถามอยู่
อ๋อแค่
แต่เขาไม่พูดจาอะไรก็เดินไปเฉยไอ้ยังไงวะหลวงปู่ก็สงสัย
ค่ะ
พี่จะเอาหวยมาให้แต่มามาทีไรจะให้ปัญหาแปลง่ายๆแบบนี้โยมมองไม่ได้แปลยากหรอก
อ๋อค่ะปู่
เออถ้ามันจะเป็นหวยอ่ะ
อืม
มันก็แปลง่ายๆแค่นี้มันแปลอะไรมัน จะแปลยังไงอ่ะ
อืมต้องใช้หวยนั่นแหละปู่เนาะเอาแบบง่ายๆนี่แหละปู่เนาะมันจะได้ออกง่ายๆเนาะปู่
หลวงปู่ เออแบบง่ายๆเนี่ยถ้ามันถ้ามันใช่หวยจริงมันวาสนาดีมันก็ถูกเหมือนเดิมเลยจะมองหลวงปู่ว่า
<laughs> ใช่ค่ะปู่
แล้วแต่บุญวาสนาหรอกแต่ว่าเราก็แปลได้แปดหนึ่งแปดศูนย์นี่แหละแล้วมันมันจะ
ค่ะ อ๋อ
มันก็เคยออกแปดศูนย์นะข้างล่าง นานแล้วแหละที่หลวงปู่ซื้อไม่ถูกซื้อแปดศูนย์ข้างบนนั่น
อ๋อซื้อบนออกล่างเนาะปู่เนาะช่วงนั้นเนาะปู่
เออที่บวกกันแขนบวกกันแขนหลวงปู่มันวิ่งลงไปในรูหลวงปู่ว่ารูก็ศูนย์บวกก็เป็นแปดก็แปดศูนย์นั่นแหละ
<laughs> ค่ะบวกก็แปดช่วงนั้นออกแปดศูนย์พอดีเลย
หลวงปู่ก็เลยซื้อข้างบนนั่นแหละมันไปออกข้างล่างแปดศูนย์
อ๋อ ค่ะปู่
เออมันก็ออกนานแล้วล่ะพูดถึงมาแปดศูนย์ข้างล่าง แต่มันก็ไม่แน่มันออกตัวเก่าได้หวยมันออกเก้าสองมันจะออกเก้าสองมันออกเก้าเก้าก็ออกเก้าเก้าได้หมดนั่นแหละเนาะ
ค่ะปู่
เออมันมันมันไม่แน่นอนหรอกหวยนั่นส่วนนี้
ใช่ค่ะ
เออ แต่ก็เออให้หลวงปู่ก็เป็นแนวทางญาติโยมละ แฟนคลับโยมรองทุกท่านทุกคนนั่นแหละพิจารณาดูชอบก็เอาไม่ชอบเราก็
เจ้าค่ะ
หลวงปู่ไม่ได้รับประกันนะร้อยเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์เด้อก็บอกว่าความฝันเฉยๆมันเหลืออีกหลายวันอยู่มันก็เหลืออีกหลายวันอยู่ก็ไม่แน่นอนความฝันก็พิจารณาชอบเอา
ค่ะ
ไม่ชอบเราก็ผ่านไปเออ
ค่ะเป็นเพียงแค่แนวทางเนาะปู่
ให้แฟนคลับโยมรองนะเออ เออแฟนคลับโยมรองติดตามโยมรองนั่นแหละหลวงปู่ก็ชอบช่องโยมรองนั่นแหละใครก็
ค่ะ
อยากดูฟังหลวงปู่พูดหลวงปู่ว่าฝันชอบ ติดตามไปไม่ชอบมันก็แล้วแต่ไม่ชอบก็ไม่จะไปเอามันแน่นอนซื้อหวยซื้อเบอร์นั่นนะ
ค่ะ ใช่ค่ะปู่ชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านเนาะ
เออหลวงปู่ก็ไม่รับประกันว่ามันจะถูกร้อยเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์เด้อในความฝันเฉย
เจ้าค่ะปู่
แต่โยม เออโยมบางคนฝันแม่นกว่าพระก็มี
ใช่ค่ะปู่
มันเยอะแยะไปเออหลวงปู่ก็ไม่รับประกันหรอกว่าจะถูกร้อยเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์
อืม
นี่พูดความฝันให้ฟังเฉย
ค่ะ
สำนักหลายอาจารย์ หวยมันก็มันมีทุกรูปแบบทุกวันนี้เออ
ค่ะ
พิจารณาเอา ก็อยากให้ญาติโยมถูกทุกคนท่านทุกคนนั่นแหละ อยากให้คนนั้นถูกอยากให้คนนี้ถูกหมดทุกคนนั่นแหละ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะแอดก็อยากให้เอฟ
อันนี้มัน เออมัน
ซีถูกทุกคนเหมือนกันนั่นแหละปู่
อืมมันแล้วแต่บุญวาสนาเรากันหวยเบอร์นั่นน่ะ
ค่ะ
อืม มันเป็นบุญวาสมันไม่ถูกง่ายๆมันวาสนาเรามีเขาถูก เออ
เจ้าค่ะ
อะไรแต่บุญวาสนา ก็ฝันได้แค่นั้นก็เลยหลวงปู่ก็ได้แปลได้แค่นั้นแหละมันฝันจะแปลยังไงมันฝันสั้นๆเอองั้นแหละก็หาญาติโยมท่านทุกคนมีความสุขความเจริญปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทุกท่านทุกคนนั่นแหละ
ค่ะ
เออให้มีโชคมีลาภมีร่ำมีรวยมีเงินมีทองทุกท่านทุกคนนั่นแหละเด้อ
ค่ะสาธุเจ้าค่ะ สาธุเจ้าค่ะปู่
อ่าเจริญพรเจริญพ
ค่ะขอบคุณปู่มากเจ้าค่ะ
ร
ปู่นมัสการเจ้าค่ะ